สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดไพ่ดูข้อความรักส่งถึงคุณในวันนี้กันนะคะ ไพ่ Justice ไพ่ของชาวราศีตุล ความยุติธรรมนะคะ อัศวินถือถ้วย มีใครบางคนกำลังเดินทางเข้ามามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณ The Wheel เหมือนคุณกำลังจะได้พบเจอกับ คนที่ เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกดี คนที่เหมาะสมและคู่ควรกับคุณนะคะ เหมือนจะให้อารมณ์แบบ ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาค่ะ กำลังจะได้รับความเป็นธรรมเนี่ย ในชีวิตรักของคุณ ได้เจอกับคนที่ เหมาะสมและคู่ควร คนที่เขาจะ ให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการ อาจจะเข้ามาผ่านโลกออนไลน์นะคะ ไพ่สองไม้ อัศวินถือถ้วย เนี่ยหนึ่งถ้วย ความรักความสัมพันธ์นะคะกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โชคชะตากำลัง เปลี่ยน สองถ้วย <laughs> ความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เราจะให้ความรู้สึก ที่แตกต่างอะค่ะ แตกต่างจากที่คุณเคยประสบ พบเจอมาในอดีต หรือว่า ในอดีตถ้าไม่เคยมีความรักความสัมพันธ์มาก่อน จะให้สถานการณ์ที่แตกต่างจาก การอยู่คนเดียวนะคะ จะเป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะ เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นความเข้าใจนะคะ ไพ่สองถ้วย เหมือน your hard work is paying off นะคะ การอดทน การรอคอยกำลังจะ ได้รับผลตอบแทน